อู้ถึงน้ำมันมะพร้าวของชาวบ้าน ใต้เนี่ยนะเขาก็จะมี มะพร้าวเนาะมะพร้าวหลายเพราะว่าเป็นโซนที่อยู่แบบว่าตังทะเลเอี้ย แล้วเขาก็จะแบบประมาณว่ามีมะพร้าวหลายเห็นก็มะพร้าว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 ไปทั่วไปหมดเลยตอนนี้เราอยู่ที่หาดลากูน่าบางเทาบีชนะคะ เขาก็จะแบบ ชาวบ้านเขาจะเอาอัน น้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะมาเคี่ยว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  เคี่ยวเป็นกวนๆใส่ในกระทะทองแดงเนี่ยนะคะแล้วมันก็จะได้เป็นน้ำมันมะพร้าวขึ้นมาค่อนข้างจะเคี่ยวเป็น โอ้ยหมดวันหมดคืนนะกะ เสร็จแล้วเปิ้นก็เอามาใส่ขวดกระทิงแดงแล้วก็เอามาขาย น้ำมันมะพร้าวนี่มีสรรพคุณอย่างพอของเจ้าก็มีประมาณว่า หนึ่งเลยนะคะทำให้ผิวแทนสวยถ้าเวลาเราเอา มาทาผิวนะคะ โดยที่ไม่ต้องอาบแดดเราก็จะผิวแทนสวยได้นะคะ อันที่สอง ถ้าเราอยากจะดำเร็วโดยเฉพาะผิวเอเชียอย่างพวกเราเนี่ย ตากำเดียวนะตากแดดสักประมาณถ้าใครอยากจะผิวสีแทนสวยนะคะ ก็ตาประมาณ ตาเฮือชโลมรอบตัวเลยนะ เอาเตี่ยเดียวกับปอต่อวันแล้วก็อาบแดดสัก20 นาทีถ้าแดดร้อนๆเลยนะคะร้อนๆเลยก็ประมาณ3 นาทีดำสวยเงาฟรุ้งฟริ้งเลยค่ะจะทำให้เป็นสี โกลว์สีดอกช่องขึ้นมาเลยทันทีค่ะแล้วก็ เอามาใส่ผม เวลาเราอาบแดดหรือเวลาเราจะ บ่จำเป็นว่าจะต้องอาบแดดเพราะบางคนก็บ่ได้อาบแดดเนาะแต่ว่าอย่างเกียเนี่ยเกียก็ชอบอาบแดดเพราะว่าการที่เราอยู่ทะเลเนี่ยนะคะทำให้เรามีความสุขมากไม่กลัวดำค่ะยิ่งชอบค่ะเพราะดำนี่จะทำให้เราดูสุขภาพดี นั่นแหละก็เอามาใส่ ผม เพื่อบ่ให้ ผมแห้งกรอบใครจะอยากจะแบบว่าไปอันอบไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยแนะนำดีกว่าไปซื้อน้ำมันมะพร้าวนี่มานะขวด150 100ตีสมุยอะขวดละ80 บาทเอง100 120แต่ถ้าเราซื้อแบบ10 ขวดเนี่ยมันก็จะลดให้เหลือหั่นประมาณสัก อย่างก็80 บาทเอี้ยคุณป้าก็จะกะเวลาเขาไปสมุยนะเขาก็จะแบบเอาขึ้นเครื่องเลยเอามาแบบน้ำหนักมาโดยเฉพาะเลยว่า ต้องมีน้ำมันมะพร้าวกลับบ้านไปนะคะของตีมันจะมีตรงหินตาหินยายอะหินตาหินยายเนี่ยเขาจะมีขายอยู่เดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟัง ว่าเนี่ยจะได้ตรงไหนพองน้ำมันมะพร้าวนี่นะเอามาใส่ผมไม่จำเป็นต้องอยู่บีบนอกอะไรก็ได้ถ้าอยู่บ้านทำกับข้าวแล้วเวลากลัวจะอาบน้ำแล้วก็อยากจะหมักผมด้วยน้ำมันมะพร้าว นะคะแล้วมันจะย่างให้ผมนุ่มน้ำมันมะพร้าวติดชาวบ้านเขาเนี่ยเขาฮ้องว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดร้อนเนี่ยก็จะเป็นการเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆของวิธีแบบว่าโอท็อปบ้านเรานะคะภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะแต่ว่าถ้าเป็นตีตามร้านขายยาขายอย่างนี้นะจะมีแบบ เฮ้ยผู้ชายวิ่งแอบส่องก่อนวิ่งไปไหนคะ คุณผู้ชายชนี เฮากะ มันจะเป็นสกัดเย็นมันจะเป็นขวดสีใสๆอือฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็มีสกัดเย็นกับสกัดร้อนใครจะเลือกแบบไหนก็ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าถ้าสกัดร้อนนะคะจะทำให้ผิวเนี่ยเป็นสี glow นะคะเป็นสีทองเพราะว่าสกัดร้อนเนี่ยมันจะมี มันไม่ได้สกัด มันไม่ได้ใช้ขั้นตอนอะไรกันมากมายนะคะแล้วก็สามารถที่จะ เขาบอกว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยสามารถที่จะดูดแสงได้เร็วไม่ได้ทำให้เรา เนาะผิวสีแทนแต่ก็ระวังมะเร็งผิวหนังด้วยนะคะก่อนที่จะทาน้ำมันมะพร้าวสัก1ชั่วโมงนะคะรู้ว่าเราจะไปบีชหรือเราอยากจะดำเนี่ยนะคะเราก็จะต้องทา โลชั่นกันแดดก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเราค่อยทาน้ำมันมะพร้าวทีหลังนะคะเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพของทุกคนนะคะ มีผู้ชายวิ่งมาแหละ <laughs> สองผู้ชายดีกว่า มีคนขี่เจ็ตสกีด้วย <sighs> ฟินนะ เตียงพลาสติก